แรกเห็นก็ตรึงใจ เห็นพระองค์เนี่ยงดงามมาก สร้างความชื่นใจ ความปิติ เกิดขึ้นที่ใจของเราเลย
มูลนิธิบูรณพุทธ โดยกลุ่มวิปัสสนานุบาล ได้น้อมถวายพระพุทธรูปสิงห์หนึ่งเนื้อดินศิลาดล เพื่อประดิษฐานเป็นองค์ประธาน ณ ศาลาหอฉัน วัดป่าพิสิฐบ้านนากอก อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน
พระพุทธรูปเนี่ยเป็นตัวแทนพระศาสดา และเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นการกุยทางเข้าไปหาธรรมะคำสั่งสอนพระองค์ เป็นเหตุผลให้ได้มาซึ่งการศึกษาธรรมะ การวางใจให้ถูก การปฏิบัติที่ถูกในการต่อมา ชื่อว่าเป็นประตูสู่ความสงบ การกระทำอะไรที่ประกอบด้วยเจตนาดี วาจาดี กายดี สิ่งนั้นมันมีพลัง เป็นตัวดึงดูดเหตุการณ์ที่ดี คนดีๆ เข้ามาหาตัว ทำให้บ้านนี้ สังคมนี้เย็นเป็นสุข ผู้เจ้าตรัสได้อย่างชัดเจนว่าสุขโขปุญญสะอุจจโย การสั่งสม ซึ่งบุญนำสุขมาให้